เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยการกระจายอำนาจและใช้พื้นที่เป็นฐานเพื่อสร้างความเข้มแข็ง โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงมีแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียน สามารถใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของโรงเรียนได้จริง การดำเนินงานที่ชัดเจน มีการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพกลุ่มบริหารที่มีความเหมาะสม ครอบคลุมทุกกลุ่มบริหาร โดยยึดหลักการกระจายอำนาจและหลักธรรมาภิบาล พร้อมทั้งติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของบุคลากรแต่ละกลุ่มบริหารอย่างเป็นระบบ เกิดการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาได้ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมุ่งพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้แก่ผู้เรียน ทั้งประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน และครูโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานและจัดหาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่